เมื่อวันก่อนครับผมมีงานประกาศรางวัลแบบสุดยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงเลยนะครับ เป็นการรวมตัวกันของคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับสำหรับงานนี้ครับ FEED X KHAOSOD Awards สองพันยี่สิบห้า นักแสดงช่อง เจ็ด HD ของเราก็ไปร่วมงานเยอะมากเลยมิลลี่หลายคนนะครับเดินพรมแดงนี่คู่นี้ต้องให้เลยนาทีนี้
ค่ะ จริง หนู เอ ฟ ซี มากเลยอ่ะพี่นิว
สนยูโร
ที่สุดในใจ
เธอชอบมากเลยใช่ปะ
เอฟ ซี หนูบอกเลย
ทำไมทำไมถึงชอบคู่นี้
คือมันดีมากคือฉากห้องสมุดคือที่สุดหนูบอกเลย
ครับ อ่าและนี่โค้งสุดท้ายแล้วนะ
อ่า ใช่ต้องรีบติดตามดูกันเลยนะคะใครยังไม่ได้ดูอ่า
ถูกต้องอ่ะต้องบอกว่าออร่าแบบดีสุดๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ
ค่ะ ตามมาด้วย สอง หนุ่มซันชายนะคะ ซันก้องภพและชายสมชายค่ะ จากซีรีส์ twenty-one Days Sunshine ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอ คือบอกเลยว่า so หล่อ so จึ้งมาแต่ไกลเลยค่ะ โปรยิมทักทายแฟนคลับที่มาร่วมงาน ซึ่งน้องๆก็บอกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มาเจอกับทุกคนค่ะตามมาติดๆกับหนุ่มโตนแตรและเบสจากซีรีส์ฉันคอยเธอ
ครับ
I Promise I Will Come Back ซึ่งสองหนุ่มก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันค่ะ
ยังมีสองสาวแอปเปิลมิ้มนะครับจากซีรีส์ Four Elements บ้านวาทินวณิชเรื่องวิวาห์ปฐพีนะฮะจับมือกันมาน่ารักมาก รวมถึงนักแสดงนะครับจากซีรีส์อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอลอตเตอรี่ด็อกเตอร์อย่างบอสตันและคัดด้วย ส่วนทีมนี้นี่รอดูนะฮะอันนี้เราต้องยกมือไหว้สวัสดีนะครับคิดถึงมาก
สวัสดีค่ะ
พี่หลุยพี่หลอดพี่หน่อยครับผมมาเป็นทีมเวิร์กสุดๆเลยนะครับ พี่หลุยส์ สยาม พี่หน่อยสุนทรา และพี่หลอดสยมสังวริบุตรนะครับ พร้อมกับทีมนักแสดงละครพื้นบ้าน ปูเป้เกษริน ม่อนสุรศักดิ์และโนลินปภาดาครับ มาร่วมเดินพรมแดงทักทายแฟนคลับด้วย และงานนี้ต้องแสดงความยินดีมาก ๆ นะครับ เพราะว่าพี่หลุยและพี่หลอดขึ้นรับรางวัลเกียรติยศ Lifetime Achievement สาขาภาพยนตร์ซีรีส์ละคร แทนคุณพ่อไพรัชสังวริบุตร และบริษัทสามเสียนจำกัดครับ ที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการโทรทัศน์ไทย ซึ่งในฐานะผู้สานต่อความตั้งใจของคุณพ่อ พี่หลุยและพี่หลอดก็ภูมิใจกับรางวัลนี้มาก ๆ ครับ
ก็ขอขอบคุณ FEED X KHAOSOD Awards สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่ได้มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับคุณพ่อ ซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ แล้วก็เป็นรางวัลที่ Lifetime Achievement คือทั้งชีวิตเลยนะครับ เป็นผลงานของของท่านทั้งชีวิตเลย พวกเรารู้สึกภูมิใจและดีใจมากครับที่ที่ได้มาเป็นตัวแทนคุณพ่อมารับรางวัลนี้ในวันนี้นะครับ
ดีใจแล้วก็แล้วก็แล้วก็ขอขอบคุณมากๆ
เพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ถ่ายทำกันอยู่ในโรงถ่ายใช่ไหมคะเราพอพอพอเราแบบว่าได้มาเจอแบบนี้แล้วเราได้ยินแบบ feedback ได้ยินเสียงแบบเชียร์เสียงกำลังใจแล้วทุกคนก็แบบแม่ป้าบูเอ้ยอ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากเลยเป็นเป็นกำลังใจมากๆเลย
และนอกจากซันชายจะได้มาร่วมงานเดินพรมแดงแล้วเนี่ยเขายังขึ้นประกาศรางวัลบนเวทีด้วยค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของน้องๆ และทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ผู้เข้าชิงรางวัลผู้กำกับซีรีส์ละครแห่งปี
จะบอกว่าตื่นเต้นทุกครั้งเลย
มีดังนี้
ตื่นเต้นทุกครั้ง
โพสที่ backdrop อะปากผมสั่นปุ๊บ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 อย่างเงี้ยที่ไม่ยิ้มไม่ใช่อะไร เพราะว่าปากสั่นยิ้ม
ตื่นเต้น
ไม่ขึ้นครับ
เรียงแถวแบบมาอย่างนี้เลย
เยอะตื่นกล้อง
ที่สำคัญเราได้
วันนี้เรามีภารกิจที่ได้รับมอบหมายด้วย
เชิญ ก็คือ
เชิญรางวัล
เชิญรางวัล
ใช่ขึ้นไปสองคนพร้อมกันแล้วก็ ประกาศผู้ที่ได้รับรางวัล
อ่าเรางวัลได้แก่จุดๆๆๆอะไรเงี้ย
ได้แก่จุดจุดจุดสนุกดี
สนุกสนุก
สนุกครับผม
ดีใจทุกครั้งที่ได้แบบมาออกงานได้มาเดินพรมได้มาเจอแฟนคลับ
ใช่
ได้มาคุยกับสื่ออะไรเงี้ยคือแบบเรา happy อ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ